เธอ เธอทำยังไงถึงได้เขาเป็นแฟนได้แฟน บอกวิธีหน่อย เออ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 ต้องตื้อไหมต้องอะไรไหม
ข่าวล่าสุดนะฮะ
เอ อ ที่แบบเออเขาเขารับแล้วใดๆยังไง
ก็ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแหละครับ
จริงเหรอแต่เราก็ทำตัวปกติเหมือนเดิมปกติ
ทำตัวปกติเหมือนเดิมเป็นพี่ชายที่แสนดี
แล้วตอนนี้เราจะมีงานคู่กับน้องต้นไหม
นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรีวิวด้วยกันนะ
ว้าย
ไปถ่ายรีวิวแล้วก็มีไลฟ์กับแฟนคลับด้วย
มีและและเรื่องผลงานละครอะไรเงี้ยมีโอกาสจะกลับมาเล่น
ไลฟ์กับต้น
เออ
ต้องรอดูทางค่ายครับว่าเขาจะติดต่อกันยังไงฮะ
ลองบอกแม่นาสิ
แต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้ออกอีเวนต์ด้วยกัน
นี่ไงบอกแม่นาสิแม่นาทำละครสิ
ได้ได้ เหรอฮะ
เออแล้วก็เล่นคู่กัน
โอ้ดีเลยไอ้แบบไม่รู้จัดนะฮะ
แม่ผู้จัดสิ เออ
โอ้สบายเลย
พี่สีผมสวยจังเลย อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
สี แบบว่าควันบุหรี่แต่ว่าสว่างสว่าง
อ่า
เพิ่งทำมาเมื่อวานนี้เลย
ใช่แต่ของพี่เป็น
สีอะไรฮะ
มะเร็งปอดลูก <laughs> ดำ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 ต่าง
คิดถึงพี่ยุ่นไหมคิดถึงครับ อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับทุกคนรอติดตาม